ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่างศิลาชลบุรีครับ มาแวะบ้านทนายครับ มาดูผลทับทิมครับ ผลทับทิม ผลทับทิมดกมากเลย บ้านทนายนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลทับทิมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ผลทับทิมดกมากเลย เห็นไหมครับ สีชมพูเลย ดกดก ต้นทับทิมดกมากเลย นี่ครับ ต้นไม้ ผลทับทิม ดก โอ้โห ปลูกได้ดกมากเลย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นแสงจันทร์หรือเปล่า อันนี้หันมาทางนี้ก็ต้นพุทราครับ พุทรา พุทราผลใหญ่ๆครับ ผลใหญ่ๆ ไม่เห็นผลเลย <laughs> เออไหนผลพุทราดูสิ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ผลพุทรา อ้าว ไม่ใช่ เป็นใบพุทรา เฮ้ย คราวก่อนมาเห็นดกมากเลยนะ สงสัยร่วงหมดแล้ว สงสัยผลร่วงหมดแล้ว คนเก็บกินหมด นกกินหมดแล้ว อ้าว ไปดูมะม่วงดีกว่า มะม่วงเตี้ย มะม่วงเตี้ย ผลใหญ่ๆ นี่ครับ มะม่วงเตี้ย ผลใหญ่ๆ ผลใหญ่มากเลยเนี่ยฮะ นี่ มะม่วงเตี้ย อ่า หนึ่งผล สองผล สามผล โอ้ เห็นเจ้าของบ้านบอกว่าเก็บกินไปเยอะแล้ว เหลืออยู่นิดหน่อย กินแต่เบื่อแล้ว เจ้าของบ้านบอกกินแต่เบื่อ ออกดก อ๋อ นี่ นี่อีกผลหนึ่งนี่ มองเห็น นี่ ตรงนี้ก็มีสวนน้ำพุ มีปลา ปลา ปลาตัวใหญ่ตายหมดแล้ว ปลาตัวใหญ่ตาย เหลือแต่ปลาตัวเล็ก อันนี้ก็มาดูนี่ครับ มะนาวฮะ อันนี้มะนาวครับ อันนี้ต้นมะนาวนะครับ มะนาวดกมาก ส่วนด้านซ้ายนี่ต้นนี้มะกรูดฮะ มะกรูด อันนี้มะกรูดฮะ มะกรูดก็ดกมากเลยดูสิ ผลดก เห็นไหมฮะ มะกรูด ผลดกเลย โอ้โห บ้านนี้ปลูกอะไรก็ดกไปหมดนู่นมะกรูด มะกรูด มะกรูด ดกมากเลย โอ้โห ทำไมปลูกได้ดกขนาดนี้ ต้นก็ไม่ใหญ่นะ ต้นเตี้ย มะกรูดต้นเตี้ย มะกรูดมะนาวอยู่ติดกันเลย มะกรูดอยู่ซ้าย มะนาวอยู่ขวา มะนาวก็ดก นี่มะนาวก็ดก มะกรูดมะนาวอยู่ด้วยกัน ส่วนในนี้ก็ใบกะเพราฮะใบกะเพรา ใบกะเพราต้นกะเพรา ส่วนอันนี้ก็กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบเออกระเจี๊ยบออกดอกแล้วออกดอกแล้วเนี่ยกระเจี๊ยบออกดอกแล้ว ดอกแดงๆแล้วกระเจี๊ยบ อืมบ้านนี้ปลูกอะไรงดงามไปหมด นี่กะเพราฮะกะเพราแดงกะเพราขาวอันนี้กะเพราขาวนะครับส่วนอันนี้กะเพราแดงฮะมีกิ้งก่าด้วยกิ้งก่า กระปอมกระปอมนี่กระปอม เดี๋ยวดูกระปอมหน่อย นี่นี่หัวแดงๆนี่หัวแดงๆกระปอม เห็นไหมกระปอม นี่กระปอมครับกระปอม กระปอมตกใจเอ๊ะใครมาถ่ายอะไรตรงนี้ กะเพรานะกะเพราตรงนี้ก็ใบเตยครับใบเตย อันนี้สวนใบเตยครับ ใบเตยนี่ ออก ตัดใบ ไปทำน้ำซุป เอ้ยทำขนมทำขนมใบเตย งอกแทบไม่ทันเลยตัดใบเตยไปแล้ว ใบแก่ๆก็ตัดไปต้มน้ำต้มใส่น้ำเชื่อม ใบเตยครับ ส่วนด้านนี้ก็ต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้จักนะครับอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับ เรียกไม่ถูก เรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูก เนี่ยเรียกไม่ถูกเลย ที่ที่เรียกถูกก็นี่ครับ พุทราพุทราต้นพุทรา ต้นพุทรามีหนามด้วย พุทราแล้วก็มะม่วง พุทราแล้วก็มะม่วง มะม่วง แล้วก็มะกรูดมะนาว อันนี้ก็ต้นจันผานะจันผา จันผา อยู่ข้างมุมรั้วเลยจันผาติดบ้านนี้บ้านนี้ก็มีจันผาเหมือนกัน เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ